สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในช่วงข่าวสารเกมมือถือใหม่นั่นเองนะผู้ชมครับ ข่าวสารเกมมือถือที่จะเอามาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือในส่วนของเกม Rainbow Six เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยเนาะอันนี้ก็จะเป็นเพียงข่าวลือที่เอามาพูดคุยกันในวันนี้เนาะก็จะเป็นข่าวลือจากคุณทอมเฮนเดอร์สันนะครับคุณทอมเฮนเดอร์สันเขาจะเป็นนักข่าวอิสระนะครับก็จะมีเกี่ยวกับพวกข่าวลือต่างๆพวกเกมมือถืออะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับเขาบอกว่าวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับผมทาง Ubisoft นะครับจะทำการเปิดเผยแผนพัฒนาในส่วนของตัว Rainbow Six Mobile นะครับร่วมกับบริษัท WeGame ในส่วนของบริษัท WeGame ก็จะเป็นบริษัท Tencent นั่นเองนะผู้ชมครับก็จะเป็นเจ้าเก่าเนาะที่พัฒนาในส่วนของตัว Call of Duty เนาะทีนี้ก็จะมีข่าวลือว่ากำลังพัฒนาในส่วนของตัว Rainbow Six นั่นเองเนาะคุณทอมเฮนเดอร์สันเขายังบอกอีกว่านะครับมีข่าวเกี่ยวกับบริษัท Ubisoft นะครับได้ทำการส่งแบบสำรวจ Playtest นะครับกำหนดกลุ่มเป้าหมายเป็นที่ผู้เล่นเกมมือถือนะครับว่ามีความคุ้นเคยเกี่ยวกับเกม Rainbow Six ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็อาจจะเชื่อมโยงกับตัว Rainbow Six Mobile ก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะก็เล่าตามข่าวที่เอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนั่นเองแล้วตัวข่าวนะครับก็ยังพูดถึงในส่วนของตัว Area F2 นั่นเองนะครับที่ทาง Ubisoft ได้ปิดไปก่อนหน้านี้นะครับมีความเชื่อมโยงกันเนาะเพราะว่าทาง Ubisoft กำลังพัฒนาในส่วนของตัว Rainbow Six Mobile อะไรทำนองนี้เนาะส่วนตัวในความคิดผมนะครับมีโอกาสเป็นไปพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนะครับไอเกมที่อยู่ในเวอร์ชัน PC นะครับทยอยลงในเวอร์ชันมือถือกันค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็น Call of Duty Apex Legends แล้วก็เดี๋ยวจะมีเกมอื่นๆที่มาในอนาคตอีกนั่นเองนะผู้ชมครับเพราะว่าตลาดมือถือเป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็ทำเงินให้พวกบริษัทเกมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะอัปเดตข่าวสารให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับในวันที่ 6 เมษายนนะครับจะมีข่าวลือการพัฒนาออกมาจริงๆหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือเล่าข่าวกันเท่านั้นเองเนาะ